ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศอินเดียที่แวะเวียนนะครับเข้ามาทักทายกันตลอดนะครับในส่วนของ การพยากรณ์นะครับหรือทำนายทายทักวันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะนะครับสามเหลี่ยมเศรษฐีนะครับสามเหลี่ยมเศรษฐีเส้นนี้นะครับเกิดขึ้นจากเส้นชีวิตเนี่ย นะครับก็จะวิ่งทะแยงไปทางเนินพุธนะครับวิ่งมาเรื่อยๆ แล้วก็มาตัดในส่วนของเส้นสมองนะครับแล้วมาตัดเส้นใจหรือเส้นจิตใจ แล้วไปหยุดอยู่ตรงบริเวณเนินพุธนะครับก็เลยทำให้เกิดเส้นนะครับเกิดสัญลักษณ์สามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ สามเหลี่ยมนี้เกิดจากเส้นชีวิต เกิดจากเส้นสมองแล้วก็เกิดจากเส้นที่วิ่งตัดขึ้นไปนะครับเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ย เส้นนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมเศรษฐีหรือสามเหลี่ยมใหญ่นะครับทีนี้ ก่อนที่จะมาพยากรณ์นะครับจะพาทุกท่านมาดูเส้นหลักในลายมือของเรานะครับเส้นหลักในลายมือของเราก็จะมีเส้น ชีวิตนะครับเส้นสมอง เส้นใจหรือเส้นจิตใจเนี่ยทีนี้มาเจาะเรื่องของเส้นชีวิตก่อนนะ เส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านออกมา ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นชีวิตเส้นชีวิตที่ดีนะครับของท่าน ตามตำรับตำราเขาบอกว่าจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับแล้วก็เส้นชีวิตนี้จะต้องยาวนะครับมาจนถึงข้อมือ ถ้าเส้นชีวิตนะครับยาวมาจนถึงข้อมือนี่หมายถึงอะไรนะครับก็จะหมายถึงเรื่องของ เป็นบุคคลที่มีอายุนะครับยืนยาว นะครับอายุมากกว่าเจ็ดสิบปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ เส้นนะครับ จุดเริ่มต้นนี่แหละจนถึงสิ้นสุดนะครับเขาบอกว่าเจ็ดสิบทีนี้ครึ่งนึงก็สามสิบห้านะครับทีนี้ลักษณะชีวิตของเราเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ชีวิตนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้ายาวอายุนะครับ เฉลี่ยดีนะครับหรือลักษณะเส้นไม่ขาดไม่เป็นเกาะชีวิตราบรื่นนะครับไม่มีอุปสรรค ทีนี้ถ้าเส้นชีวิตที่ไม่ดีเป็นยังไงเส้นชีวิตที่ไม่ดีก็จะมีเส้นที่ตัดขวางแบบนี้ ตัดขวางหมายถึงอะไรนะครับตัดขวางหมายถึงอุปสรรคนี่แหละ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราถือว่าไม่ดีนะครับหรือเส้น ที่เป็นเกาะ นะครับเกิดขึ้นกับเราเกาะที่เกิดขึ้นหมายถึงอะไรนะครับก็จะหมายถึงลักษณะ บุคคลนะครับที่มีโอกาสนะครับที่จะ มีโรคมีภัยนะครับโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตต่างๆระบบนิ่วเนี่ยแหละนะครับระบบช่วงท้องนะครับทั้งหมด หรือลักษณะเส้นชีวิตที่วิ่งมาแล้วก็ขาดไม่ต่อกัน ถ้าวิ่งมาขาดไม่ต่อกันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ อุบัติเหตุนะครับให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับของท่านที่อาจจะเกิดขึ้น นะครับกับชีวิตท่าน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ นะครับเส้นที่ไม่ดีนะครับทีนี้ จุดที่สองนะครับมาดูลักษณะเส้นสมองกันบ้างเส้นสมองจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านออกมา ลักษณะเส้นสมองนะครับตามตำรับตำราเขาบอกว่ายิ่งยาวยิ่งดีก็จะเกี่ยวกับปฏิภาณในพิบความเฉลียวฉลาดดีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเส้นสมองจะต้องไม่ไม่เป็นเกาะ ไม่ขาดไม่เป็นโซ่ก็จะถือว่าดีนะครับถ้าแบบนี้ถือว่าดียอดเยี่ยมนะครับ เส้นที่สามนะครับอยู่ใต้นิ้วก้อยลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ ถ้าเส้นใจหรือเส้นจิตใจเหมือนกันนะครับขาดเป็นเกาะเป็นโซ่เนี่ยก็จะถือว่า มีปัญหาเกี่ยวกับระบบ เขาเรียกว่าระบบความอบอุ่นภายในนี่แหละนะครับเพราะว่ามันเป็นเส้นใจหรือเส้นจิตใจที่จะทำให้ใจเราดีไม่ดีก็เส้นนี้แหละนะครับ ทีนี้ถ้าเส้นนี้นะครับถ้าหากเส้นนี้วิ่งเข้าหาในส่วนของเนิน นะครับเนินพฤหัสเนินพฤหัสก็คือเนินครอบครัว นะครับอีกอย่างหนึ่งก็จะมีครอบครัว ที่ดีนะครับหรือเนินแห่งอำนาจวาสนาบารมี ก็จะถือว่าเป็นเนินแห่ง มีบทบาทมากนะครับในส่วนของการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะครับการ อยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยแหละถือว่าดีนะครับยิ่งเนินนี้กว้างขวางยิ่งดีแล้วก็ลักษณะปลายเส้นนี้นะครับวิ่งเข้าเนินพฤหัสถือว่าดีนะครับมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้าทีนี้มาดูลักษณะนะครับเส้นนะครับที่ วิ่งนะครับวิ่งไปจากเส้นชีวิตเนี่ยแหละนะครับแล้วมาตัดในส่วนของเส้นสมองนะครับ ลักษณะเส้นนี้ก็เหมือนกับสามเหลี่ยมเนี่ย คำจำกัดความนะครับเขาก็เลยบอกว่าลักษณะ ลายมือแบบนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมเศรษฐีนะครับหรือสามเหลี่ยมใหญ่นะครับใครมี ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะก็จะเป็นบุคคลที่มีสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงนะครับ สองนะครับเขาบอกว่า ชีวิตนะครับของท่านก็จะประสบ ความสำเร็จนะครับความสุขความเจริญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานนะครับการครองเรือนหรือเงินทอง บริบูรณ์นะครับข้อที่สามก็จะเกี่ยวกับเรื่องของความร่ำรวยนะครับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ ข้อที่สี่นะครับก็บอกว่ามีโอกาสนะครับที่จะมีเงินก้อนโตนะครับเพราะว่าสามเหลี่ยมเกิดขึ้นที่จุดไหนตำแหน่งไหนนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ความร่ำรวยเรื่องของเงินทองนี่แหละนะครับอันนี้ก็จะถือว่าเป็นลักษณะ นะครับลายมือลายเส้นที่ดีนะครับ ลองดูนะครับว่าท่านนะครับมีลักษณะนะครับเส้นที่ขึ้นจากเส้นชีวิตหรือเปล่านะครับแล้วก็ไปตัด ในส่วนของเส้นสมองแล้วก็ดูแล้วเป็นเหมือนลักษณะสามเหลี่ยมนี่แหละ นะครับถ้าใครมีลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมเศรษฐีนะครับหรือสามเหลี่ยมใหญ่นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ